วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จังหวัดพิจิตร นายวินัย ภัทรประสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิจิตร ได้เป็นประธานเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีวัดบึงตะโกนชิงถ้วยพระราชทาน ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ลำน้ำน่านหน้าวัดบึงตะโกน อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร โดยมีเรือยาวจากลุ่มน้ำต่างๆเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้จำนวน ยี่สิบแปด ลำ แบ่งเป็นเรือยาวใหญ่ไม่เกิน ห้าสิบห้า ฝีพายจำนวน สิบสอง ลำ เรือยาวเล็กไม่เกิน สามสิบ ฝีพายจำนวน แปด ลำ และเรือจิ๋วอีก แปด ลำ สำหรับการแข่งขันคู่เปิดสนามประเภทเรือยาวใหญ่ ห้าสิบห้า ฝีพาย เรือแม่พิกุลทองล่องน้ำแดงพบกับเรือแม่ดาวเทียมล่องน้ำเงิน ซึ่งเป็นเรือจากจังหวัดพิจิตรทั้งคู่ สัญญาดังขึ้น ฝีพายต่างเร่งจ้ำเรือให้ถึงเส้นชัยท่ามกลางกองเชียร์แน่นตลิ่งแม่น้ำน่าน หน้าวัดบึงตะโกน ผลปรากฏว่าเรือแม่พิกุลทองอาศัยความชำนาญในลุ่มน้ำน่าน สามารถเอาชนะไปได้ทั้งสองสายน้ำ ทั้งนี้การแข่งขันเรือยาวประเพณีวัดบึงตะโกน เป็นสนามประลองฝีพายเพื่อที่เข้าชิงชัยในสนามใหญ่ลำน้ำน่านหน้าวัดท่าหลวง ในวันที่ หนึ่ง และ สอง กันยายนนี้ อีกทั้งเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมการแข่งเรือยาวของชาวจังหวัดพิจิตร ให้คงอยู่คู่กับชาวพิจิตรต่อไป อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตร
ครับท่านผู้ชมท่านที่มีเกียรติที่ ดูน้องรักพี่เสียดายน้อง ทั้งคู่ในปัจจุบันนี้ไปทำสาวใหม่ด้วยกันโอ้โหได้หรือไม่เหลือทั้งคู่ไหลขนาดนี้โอ้ต่างคนต่างต่างต่างคนต่างผายต่างกันอยู่อย่างมองมองแล้วก็มองไม่ถูกล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงในหนังของดาวเทียมดาวคนเดียวใส่ตัวไหนแล้วมันอยู่ฝั่งนี้เริ่มกอขอเลยดาวเทียมไปยืนไปยอมไปไปเริ่มกอขอแล้วเริ่มกอขอเริ่มไปไปเรือนี้หัวรถขอท้ายเริ่มกอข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 อไม่แตก
คณะกิจมัชฌิมา ทีมข่าว Phichit Live News รายงาน